สวัสดีครับ
อ่า
<laughs> วันนี้นะครับ <laughs> ชินโจ motocross นะครับ วันนี้เราอยู่ที่ร้านสติกเกอร์
ยักษ์
ที่
ยักษ์สติกเกอร์
ร้านยักษ์สติกเกอร์นะครับผมรับออกรับนี่ครับ
ครับ ตัวจริงแต่ตัวจริงไม่ใช่ยักษ์ครับนี่ครับ
นี่ครับ
หวัดดีครับหวัดดีครับ วันนี้อยู่กับยักษ์สติ๊กเกอร์นะครับผมมาก็เดี๋ยวจะพาไปดูลายรถหล่อๆกันดีกว่าของน้องชินโจนะฮะยังไงฝากช่องด้วยนะครับชิน
อันนี้ นี่เป็นไง
อ่า
โจ motocross ครับผมครับผม
เป็นไง
ก็เดี๋ยวเราไปดูนะฮะลายรถ
อืม
Honda นะครับ NS 100นะฮะลายนะฮะเดี๋ยวดูน้องจะได้ขับคันนี้หล่อๆนะครับ
อืม นี่แบบนี้ทำจากเครื่องอะไรครับพี่ยักษ์ครับ
เครื่องนี้นะฮะพิมพ์แล้ววาดด้วยเมาส์ปากกาครับผม
อืม
แล้วก็พิมพ์ด้วยเครื่อง Epson ครับผม
อืม
ครับผมสีก็จะคมงานไม่มีแตกเลยครับผม
มีความคงทนไหมครับ
อยู่ได้ประมาณ2 ปีครับผมใช่ครับ
2 ปีครับ
ส่วนตรงนี้ก็จะบอกว่ารองรับชุดนักแข่งด้วยก็คือมันจะหนา
อ่า ครับ
พิเศษสามารถขูดได้
อ่าฮะ
วิธีทำความสะอาดและการดูแลรักษานะครับเบื้องต้นนะเดี๋ยวเราใช้ตัวนี้สมมุติถ้า ทำความสะอาดแล้ว สมมุติมันจะเป็นคราบรอยของแบบนักแข่งขูดนะใช้ตัวนี้สเตคีนใช่
อ่าฮะ อืม
เช็ดทำความสะอาดถูคราบดำก็จะหายครับผม
ครับ
ใช่ครับ โอเคยังไงฝากช่องน้องเขาด้วยนะครับแล้วก็ฝากร้านยักษ์สติกเกอร์ด้วยนะครับผม
ถ้าลูกค้าสนใจครับ
ครับติดต่อได้ครับผม
ร้านอยู่ที่ไหนครับพี่ยักษ์ครับ
ร้านอยู่MSP Motorsport Park สุวรรณภูมิครับผม
เบอร์โทรศัพท์ครับ
0970162415 ครับผม
ขอบคุณพี่ยักษ์สติกเกอร์หน่อยครับที่เป็นสปอนเซอร์ให้
ครับ ได้ครับผม
น้องชินโจแล้วก็ติดสติกเกอร์ให้น้องชินโจสวยๆขอบคุณมากนะครับ
ได้เลยครับยินดีครับขอบคุณคร
สวัสดีครับเดี๋ยวไปชกกับัพี่เอสนะครับพิธีกร
บ
ช่องชินโจว่า เราจะมาติดอะไรเพิ่มนะ
เดี๋ยวเราจะติดชื่อของชินโจ motocross เพิ่มนะครับ ตรงนี้นะครับ แถบนี้
น่าจะด้านหน้ามั้งชินโจบอกว่าด้านหน้า
แถบเอาแถบนี้
ด้านหน้าด้านหน้า
ด้านหน้านะ
อ่า
ด้านนี้
โอเค เป็นไงบ้างติดมาแล้วสวยไหมครับพี่เอส
สวยครับ
ชอบไหม
สวยสีแดงดำแดงดำตัดเลยครับนี่
สวยนะ แต่สีขาวเดิมๆก็สวยแต่ว่าที่ชินโจเอาสีนี้เพราะว่าให้เหมือนกับ
ตาม
ของ AP Honda
ใช่
นะครับที่ใช้ในการแข่งขัน คัดนักแข่งครับ ครับ ตอนนี้ชินโจมีอาการบาดเจ็บนะครับแขนซ้ายหัก
นี่ครับ
2ท่อนนะครับกับหักที่ท่อนแขนกับข้อมือ
นี่เราไปร้านนี้มาแล้วนะครับ
ครับ
เป็นร้าน
ครับ
ขายอุปกรณ์ ชุดแข่งนะครับ อันนี้ตัดเย็บที่เมืองไทยนะครับผมแล้วส่งไปต่างประเทศ
ครับ
นี่ครับ
ครับ
โดยใช้
ยี่ห้ออะไรยี่ห้ออะไร
ฟูชิทานิครับผม
ครับ
ฟูชิทานิใช่
แล้วที่ ก็
อยู่ที่ ซอยนาคนิวาส27ครับ ปากซอยเข้าไปในซอยนิดเดียวครับ เข้าไปในซอยอยู่ขวามือนี่ไม่ได้อยู่ปากซอยหรอก
ครับ และที่ขาดไม่ได้ก็คือนะครับ Honda Racing ครับ
ครับผม
Honda Racing ครับแล้วก็
แล้วก็อีเดมิสึ
น้ำมันเครื่องอีเดมิสึที่เป็นสปอนเซอร์ให้ชินโจนะครับ
ครับผม ครับผม
น้ำมันเครื่องมาให้ชินโจ
ครับ แล้วก็ติดนี่ด้วยครับคาราบาวแดง
ครับ ครับ
เสียน้องสิงห์สองฝั่ง <laughs> นี่ครับคาราบาวแดงเสียน้องสิงห์สองฝั่งครับ
ครับ ครับ ครับทีนี้ช่องชินโจขออำลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่ครับเดี๋ยวไปดูสติกเกอร์ชินโจครับ นี่เขาทำเองครับ อันนี้มีแม่บ้านนะครับแม่บ้านนี้ไม่ใช่แฟนไม่ใช่อะไรเป็นลูกจ้างครับนี่ครับ ครับแต่ว่าได้มาเท่าไหร่ ลูกจ้างเก็บหมดเลยนะครับ
<laughs>
นี่ครับ
เจ้าของร้านมีข้าวกินไปวันๆครับผม <laughs>
ครับแค่นั้นแหละครับ มนุษย์เพศผู้กับมนุษย์เพศเมียเนี่ยมีอยู่แค่นั้นจริงๆโอเคครับเดี๋ยวเจอกันต่อไปครับ